สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับวันนี้มาต่อนะครับกับ Seven Knights นะครับไปเลยนะครับเรา ซีเรียสมากนะครับเรา Seven Knights นะ ที่จริง Seven Knights ผมก็เก็บตัวเก็บของเก็บเคิร์งมาเรื่อยๆแหละนะครับไม่มีอะไรอัปเดตมากหรอกนะครับที่จริงนะครับวันนี้นะครับ นี่ผมกำลังทำหลายๆอย่างนะครับพยายามจะเก็บตัวหกดาวให้มันได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเงินเยอะนะครับเหลือแต่หาตัวอัพแหละนะครับตอนนี้นะครับ แต่ผมก็กำลังจะหาตัวหกดาวนะครับมาให้ได้นะครับ ก็เก็บตัวพวกนี้แหละนะวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับตัวของผมนะครับก็คือประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำไปพวกธาตุนะครับขึ้นแล้วนะเพราะว่าธาตุผมมีเริ่มมีเยอะละ จะทำเป็นสี่ดาวอันนี้เยอะนะครับอันนี้ก็อัพมานะครับแล้วก็เอานี้อัพใส่เข้าไปนะครับให้มันเป็นสี่ดาวสี่ดาว มาจะทำเป็นห้าดาวแล้วนะครับมันน่าจะทำได้แหละสีฟ้าเนี่ยนะครับ พอมีสามดาวตั้งไหมสามดาวสองตัวนะครับก็จะได้สี่ดาวไหมสี่ดาวสองก็ได้ห้าดาวนะแปลว่าห้าดาวพอดีนะครับ ห้าดาวปุ๊บเอาใส่ตัวไหนดีนะครับผมยังคิดอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมมีห้าดาวเยอะนะ ห้าดาวเอ็กซ์ปาด้านะครับห้าดาวโจ๊กเกอร์นะครับก็มีนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ก็มีหลายตัวนะครับมีหลายตัวนะครับเรา <laughs> มาต่อนะครับเรา ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้นะครับเรา ผมก็จะพยายามไปตี
May have many good news to deliver.
ด่านต่อไปนะให้ได้นะครับ เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำ quiz เลย สีโปรดของสนิปเปอร์คือ ไปดูกันนะครับเรา วันนี้ไม่ได้ทำ quiz นะ ลืมลืม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับดูกี่คนก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พักนะครับ เห็นไหมก็คือแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับมันดีนะครับตอนเล่นเกมนะครับแต่ถ้าตอนไม่เล่นเกมเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ Sniper favorite นะครับ color นะครับ is a very dark blue นะครับก็คือ very ก็คือมาก dark ก็คือมืด blue ก็คือฟ้านะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเงินที่มืดนะครับน้ำเงินที่มืดมากนะครับแต่ไม่ใช่ดำนะครับ it should be number four น่าจะเป็น มันควรจะเป็น number four เลขสี่นะครับก็คือช้อยที่สี่นั่นเองนะครับ ไปตอบกันนะครับ ทำไมสโลว์อย่างนี้ลูกเพ่ เออ มาย่าง บ้าจริงๆนะครับ ชีวิตนะครับ นี่แหละที่ผมเซ็งนะครับ ทำอย่างอื่นนี่ยากมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใหม่นะครับ น่าจะต้องเข้าใหม่นะครับ มาละนะครับ มันก็จะมีคนมาเรื่อยเลยนะครับ ก็จะมีคนออกไปแล้วก็จะมีคนมาดูต่อนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับ ไปแล้วนะครับ สูงหงอคงนะครับ ยังไม่ได้นะครับผม หายากครับ กรมท่านะครับ กรมท่านะครับ คือกรมท่านะครับ กรมท่านะครับ แต่ไม่รู้กรมท่าหรือกรมท่ากรมท่านะครับ ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นกรมท่านะ เพราะว่าเคยได้ยินแม่พูดอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นสีแบบ very dark blue อะนะครับ <laughs> ไปเลยนะครับ เดินได้แล้ว
May has many good news to deliver.
เปิดได้เลยเนาะไปเลย
Well then, let's go on an adventure.
อีวานอีกแล้ว อีวานอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไป up skill นะ เพราะว่าผม ruby ถึงแล้ว สามร้อยหกสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดนะครับ ก็ up skill กันก่อนนะครับเรา ผมจะอัพให้เต็มก่อนเลยนะครับ แล้วผมค่อยทำอย่างอื่นแล้วกัน ผมว่า คืออะไร ลดปริมาณการฟื้นฟู เอช พี ของอัศวินไฟไฟศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต่อไปนี้ ห้าร้อย มันบ้าไปแล้ว ผมเพิ่งเร็วเท่าไหร่ ยี่สิบห้า นะครับ กว่าจะเก็บได้เร็ว หกสิบ ดีบ้าเลย บ้าตายแน่ๆนะครับ คอนเทนต์นะครับ ราเชลนะครับ จะได้มาไหร่วะเนี่ย ราเชลเรา เอาตรงนี้แล้วกัน เห็นเลย ราเชล ไม่เข้านะครับ ได้รูรินี่แหละ ไม่ใช่ ได้ตัวอะไรวะ ไอ้จิ้งจอกนี่แหละนะครับ บ่อยมากเลยนะครับ ยูรินะ ไม่ใช่รูริ พูดผิดนะครับ ไปเรานะครับ วันนี้ไปดูก่อนว่ามีอะไรนะครับ ในถ้ำมังกรครับ สวัสดีครับ คิริกายะนะครับ Channel นะครับ มาทุกทีเลยนะครับ อ่า โอ้โห มีคนตีไว้ โอ้ มีคนตีละ หมดละ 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 หอคอยไม่สิ้นสุด เดี๋ยววันนี้จะไปตีหอคอยไม่สิ้น สุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาของก่อนครับ
Don't forget to collect them before they expire.
ของเยอะนะครับ ช่วงนี้
You are.
จิ้งจอกครับ โอเค โอ้
We have almost everything you're looking for.
เรียก เรียก โอ้ ของเยอะนะครับ อารีนาเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมไปตีแล้วแพ้เว้ย ไม่เคยเกิน สองพันห้าร้อย เลยนะครับ ตอนนี้นะผม ฟาร์มจากไหนนะครับ รูบี้นะครับ ปกติผมก็ฟาร์มในนี้แหละนะครับ หอคอยไม่สิ้นสุดนี่แหละนะครับ ก็วันนี้จะไปตีแหละ เพิ่งได้มาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็กับอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็จะไปลองตีดูน่าจะได้นะครับ น่าจะสู้ได้นะ เดี๋ยวไปดูศัตรูใหม่ดิเมื่อกี้ตัวนี้ มันมีไอตัวกันนี่แหละผมกลัวนะไอตัวกันสอง turn เนี่ยผมกลัวแพ้ตอนไอตัวไอตัวนี้แหละนะครับ ไปกันนะครับเรา
I'm now mad.
ให้มัน shut up ไปก่อนนะครับก็คือให้มันใบ้ไปก่อนนะครับติดใบ้ไป silence มัน silence ไปนะครับ เอามัน silence ไหม สองตัวเว้ย แล้วก็เอาไฟลงมันนะครับ หลังจากนั้นก็ลดพลังโจมตีมันนะครับด้วยน้องเมย์นะครับ เออแรงมากครับ โอ้โหโอ้โหเกือบตายเว้ยแรงเว้ยยิงไปยิงอีกรอบไม่โดนเว้ย โอเคไม่เป็นไรนะครับยังได้ยังได้ โอ้โหมันมันทำไมคีเยอะจัง ตีกลับดิ ลูกน้องมายิงยิงใส่ เออสองพันแปด ตายไหมไม่ตายเว้ย ใส่มัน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  โอ้ผิดเลย ยิงไปแล้วนะครับ พันห้าครับ ใส่มันนะครับ ใส่อีกรอบสิ เออตายแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ตายเว้ย ยิงมันไปละพันหนึ่ง คำรามอีกแล้วอย่างแรงนะครับใส่มันใส่มันใส่มัน เออโอเค เออ no นะครับเมื่อกี้ เสียงแบบ oh no นะครับ ใส่มันใบมันเข้าไปนะครับ โอ้โห สาม turn เหรอนึกว่าสองเว้ยเป็นสามเว้ย ต้องรีบเพิ่มพลังแล้วนะไม่ไหวแล้วไม่งั้น ลงไปนะครับ ตามด้วยอันนี้นะครับแล้วก็ฮิว โอ้โห เอาเพื่อนมาก่อนเบลิก้ามาอีกตัวแล้วกันช่วยหน่อยนะครับเบลิก้าช่วยหน่อยนะครับใส่เข้าไป ฮิวไปนะครับฮิวไม่ได้อะโดนอะไรใบ โอ้โห โอ้โหแบบนี้ได้เรื่องแล้วแบบนี้ ติดใบครับใส่ไปเท่าไหร่ พันสี่ครับ ดูเบลิก้าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ เบลิก้าของเรา โอ้โหพันหก ไม่แรงกว่าวะ ฮิวสิครับพี่ฮิว จะตายแล้วไม่นะ เออนั่นแหละดีมาก เมเทโอลงไปนะครับ โอ้โหตายไหมเนี่ยแบบนี้ โอ้โหแรงเว้ย ผมเอาของผมมั่งโอ้โหจะตายแล้วตัวชุบชีวิตเรา สู้ได้ไหมเนี่ย มันมีสามอ่ะมันมีสาม turn อ่ะ มันมีสามชุดเลยนะครับ เพื่อทำไมค้างอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ใบมันนะครับสำคัญมากนะครับใบมัน ใบมันไปก่อนนะครับเรา ยิงไปนะครับ โอ้โหโดนขึ้นโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วผม ไม่มีตัวฮิวไม่มีตัวชุบโอ้โห จบแน่ๆงานนี้ ไม่มีตัวฮิวไม่มีตัวชุบ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ไม่น่ารอดเลยนะครับ เดนโรสก็ตายนะครับโอ้โหบ้าจริงๆ โอ้โหยากมากเลย ยากมากเลยนะครับเจอแบบนี้นะครับ ไม่น่ารอดแล้วนะครับ <laughs> เจี้ยว พันสอง โอ้โหแรงมาก สงสัยผมต้องหารูริอ่ะไม่งั้นหนีสู้ไม่ได้นะครับ พันสองนับอย่างแรงนะครับ ตาย จบการต่อสู้ โอ้โห แพ้เว้ย ไม่นึกว่าจะยากขนาดนี้เนี่ย ไม่นึกเลยนะครับ ส่งเพื่อนก่อนแล้วกัน เราก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับพอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะไปยากแล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อเราต้องหาตัวเก่งๆนะครับแล้ววิธีหาตัวเก่งๆคือเราต้องหาตัวหกดาวมานะครับประมาณนั้นแหละนะครับยากมากนะครับ พอไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็คือทำ quest guide พวกอะไรนี้หมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือต้อง เล่นให้มันเยอะที่สุดนะประมาณนั้นแหละนะครับถึงจะพอไปได้นะครับ เกมนี้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับในการเล่นมากๆนะครับ เพื่อนในเกมเยอะนะหกสิบสามละ พอละ แล้ว โอเคนะครับ ไม่รอดเว้ยสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อกี้นะครับ
May brought you some mail.
ผมต้องหาตัวหกดาวแทนน้องเมย์ให้ได้นะครับ แล้วก็อลิสผมดูแล้วผมว่าอลิสมันมันไม่ใช่
Huh?
อลิสไม่ใช่ผู้หญิงสำหรับผมหรอกนะครับอลิสนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ย ฮิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
Oh my, you need some new irons.
แต่ว่าดีที่ชุบชีวิตนะครับฮิวแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ท่าของเธอไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีเลยขึ้นเลยนะครับ เพิ่มพลังให้ตัวเองครับพันนะครับหนึ่งพันนะครับแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดได้รับความเสียหายมากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีอยู่นะที่จริงก็ดีอยู่นะที่จริง แต่ฮิวไม่ดีเลยอลิสนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนอลิสพลังเต็มเท่าไหร่นะครับ ถ้าดีผมก็คงจะอัพอลิสเพิ่มแล้วแหละนะครับ ต้องไปดูก่อนครับอลิสเรา อ่า อัพเร็วสี่สิบดิ พลัง สี่พันสามร้อย นะครับ
Oh my,
ใช้ได้ใช้ได้จริง
you need some new items.
แต่ผมอยากได้ลีน่ามากกว่าเพราะว่าลีน่ามันมันฮิวสองรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูลีน่าแป๊บนะครับ ลีน่าอยู่ทวีปอันนี้นะครับ ลีน่าลีน่า เพิ่มอะไรลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันนะครับของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
Silence arrived.
เอออลิสก็ดีว่ะที่จริงอลิสก็ดีว่ะอลิสดีมากนะที่จริง อัพอลิสดีกว่าแบบนี้ <coughs> Thank you นะครับ thank you นะครับเอซินนะครับ thank you นะครับเอซินนะ ผมมีมาไลฟ์ด้วยนะครับตอนนั้นนะครับเอซินนะครับ คนที่มา <laughs> คนที่มาเอ่อเม้นผมนะครับ ผมแนะนำชุบหนึ่งขอเด็ดหนึ่งตัวตัวตีหนึ่งตัว buff หนึ่งตัวชุบหนึ่งตัวชุบหนึ่งตัว buff หนึ่งตัว def หนึ่งตัวตัวตีหนึ่งตัวนะครับ อืมน่าสนใจนะครับ ก็เกาะแสงจันทร์นะครับผมถึงแปดขีดสิบเอ็ดแล้วนะครับ แต่ด่านนี้ก็ไม่น่าจะผ่านแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วยากมากนะครับ ต้องใช้ Seven Knights มาช่วยแล้วล่ะผมว่านะครับด่านนี้แต่ไปลองก่อนก็ได้นะ ครับ
You think you can take me?
มีแต่ลูรี่เลยนะครับรอบนี้ แต่ผมดูแล้วไม่น่าผ่านอ่ะไม่เล่นดีกว่า ไม่เล่นดีกว่าไป arena ดีกว่า คิวสงครามคิวเป็นไรเกิดอะไรขึ้น ตีหรือยังตีแล้วนะครับสงครามคิวเรา ตีคนแรกนะครับเราเฮ้ยตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ คือตัวอะไร สู้ได้ไหมเนี่ยพวกนี้ เจอ รูดี้นี่ผมไม่เอาละ ดูก่อนว่าจะเอาใครดี โหรูดี้โหเอางี้เลยเหรอ แบบนี้แหละเข้าทางผมเลยนะครับตัวนี้นะครับ น่าจะสู้ได้นะผมว่าลองดูแล้วกัน ซีนันนะครับ ถ้าแพ้ก็ซวยไปนะครับ
Shall we play the game?
ไปแล้วจัด จัดมันซะหน่อยนะครับ
Just you and me.
ตั้งขบวนไปซะป้องกันไปเถอะนะครับ เปิดป้องกันตัวซะก่อนนะครับโอ้โหแบบโอ้โหร้อยหนึ่งไม่เข้า ใส่คือได้สามร้อยโอเค เออแปลว่าใช้ได้ใช้ได้ศัตรูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ยิงเบามากนะครับ มาจุราชไปเรา ใส่เล่นให้หมดนะครับ ตูมนะครับสบายสบายนะครับ เมเทโอลงมาเหอะนะครับไม่แรงหรอกนะครับ มันโอ้โหค่อนข้างใช้ได้ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ภายไม้ตายของเราฮิ้วนะครับไปก่อนนะครับแล้วก็รักษาไปด้วยนะครับอ่า ดูดีตีไปก็เท่านั้นแหละนะครับทำอะไรผมไม่ได้เท่าไหร่หรอกนะครับ ใส่คืนซิ ตูม อย่างนี้แหละนะครับคือสิ่งที่ผมต้องการเลย เอามาดิ โอ้โห โดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้อะไรที่ผมต้องการนะครับยิงเข้าไป กระหน่ำสามพันสี่ตายคาที่นะครับ ไม่เป็นไรเราตีต่อครับสอยคืนดิ เออเออเออ ต้องใส่ได้โทเก้นแค่อันเดียวนะ เดซี่หกดาวนะครับผมว่าใช้ได้นะเพราะว่า มันก็เป็นตัวฮิวตัวหนึ่งอะตัวซับตัวหนึ่งแหละนะครับผมว่าดีนะผมว่าดี ยิงไปนะครับเรา ตบตบตีตีไปเรื่อยๆนะครับ ยิงสายกระสุนลดพลังพลังโจมตีของศัตรูนะครับโอ้โห ไม่ลดเว้ย ตายแล้วนะครับมิงมิงนะครับ เหลือตัวเดียวแกจะทำอะไรได้เจ้าดูดีเอ๋ยนะครับ เดี๋ยวเรารอฮิวอีกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ บุกตะลุยมาโอ้โหโอ้โหสตันนะครับเจ็ดสิบแปดสิบครับ เปิดคามินไปโอ้แปดร้อยตายคาที่หน้านานครับ จบการต่อสู้จ้อยนะครับ
Hmm.
อืมดีดีดี เย่ได้มาสองสองอันเองนะครับ
Shall we play the game? Just you and me.
โหได้รับค่าชื่อเสียงทั้งห้าสิบเลยเหรอ
For the Seven Knights.
ไปตีคนอื่นต่อนะครับ โอ้ถ้าตีคนนี้สบายเลยเนี่ยเอาเลยตัวนี้แหละ สิบเอ็ดนะครับเหมือนรังแกเด็กเลยครับอันนี้นะครับดูแล้วนะครับ เท่าที่ดูนะครับเหมือนรังแกเด็กนะครับผู้นำอารากอนนะครับ ใส่เลยตอนแรกที่ใส่เลย
For the Seven Knights.
Playtime!
ผู้นำอารากอนฟันไปหกร้อยตายคาที่ฟันอีกรอบเลยไม่โอ้โหมันมีเกราะนะครับ บทกวีแห่งสงครามแล้วแกเจอจุติซะหน่อย ตูม หิวเหรอ โอ้แป้งแป้ง สายกระสุนไปตอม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  ฟาดเข้าไปละทีนึง เกลียดตัวต่อมากเลยนะครับเกลียดมากเลยครับอันนี้ เพราะว่าโดนอัมพาตหลายคนมากนะครับ โอ้ ตายหมดเลยมิงมิงตัวเดียวนะครับ มิงมิงแกจะทำอะไรผม ทำอะไรไม่ได้หรอกแกนะ เดี๋ยวรอแกหมดเกาะแล้วจะรู้กันนะครับ เออเมย์น้องเมย์น้องเมย์อย่าตีน้องเมย์ผม อย่าตีน้องเมย์ผม ดูไปหลับไปนะครับบางคนบอกนะครับ <laughs> Lovely Girl ของเรานะครับ ดูไปหลับไปนะครับเดี๋ยวก็ตายแล้วเนี่ยมิงมิงเนี่ย เกาะหมดก็ตายเลยเนี่ย ดูแล้ว ตูมกดนี้ได้ไหม ไอ้โอ้เมตายเว้ย ฟันเข้าไปรอบนึง ยิงเข้าไปอีกรอบนึงตายจ้อยนะครับ ไม่ได้ชุบเลยนะครับ เซ็งนะครับ
Oh my,
ได้มาสองนะครับ เซ็ง เลยนะครับ
you need some new items.
คอยมิงมิงนี่แหละนะครับ
For the Seven Knights.
ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังตีคนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูเทพอูลูสิ เทพอูลูไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเล่นนี่ได้สามดาวแน่นอนนะครับ เหมือนรังแกเด็กไม่เอาอ่ะ เอาสักสิบห้าสิบหกแล้วกัน ไอ้พวกนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันจัดแค่ตัวเดียว ให้ผมตีเล่นเหรอ เอานี้แล้วกันค่อยสมเหตุสมผลหน่อยนะครับ สิบสามนะครับ ไปอะไรแล้ว อ้าว ตีแค่สองครั้งเหรอ ไม่ได้สามครั้งเหรอ <laughs> โอเคนะครับ ไหน ลูกพี่ผมว่าไงบ้างนะครับ เกือบ สองพัน รูบี้แล้วยังไม่ได้เลยนะครับ หมอคงนะครับ คนนี้นะครับ แกก็เติมไปเยอะนะครับ คุณคราฟนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดนโรสเหมาะอาร์ดีน่านะครับ เอาเดนโรสดีกว่า ถ้าไปอารีนาเอาเดนโรสนะครับ พี่มีเซเว่นนัมเบอร์อ่อนๆมาเยอะจัง สี่ถึงห้าเดือนแล้วนะครับ คนนี้นะครับ เล่นนานมากนะครับ เป็น เป็นคนที่เทพที่สุดนะครับ ในกิลด์ผมนะครับ คนนี้นะครับ ดูข้อมูลสิ เทพที่สุดแล้วเนี่ย อัศวิน
Royals do it elegantly.
ไม่ค่อยมีครับ เหมือนไม่ค่อยมีตัวอะไรเลย
Time to end.
อืม พอแล้วนะครับ ไปดูกิลแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ไป up skill ก่อนนะครับ
Fight with honor.
ปกติผมก็จะ up skill นี่แหละนะครับ วันนี้มีคนมา login แค่ยี่สิบสี่คนเองเว้ย ไป up skill แป๊บหนึ่งนะครับเรา โอ้โห พลพลนะครับ บอกว่าใช้ไป สามพัน ruby นะครับ ได้หงอคงนะครับ โอ้โห ผมคงไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอก สามพัน ruby ต้องซื้อเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห สองพันเว้ย แพงเว้ย อันนี้ไปก่อนแล้วกัน อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวผมจะอัพเก็บอัพกิลเลเวลห้านะครับ พอกิลเลเวลห้านะครับ แล้วเราก็จะสามารถ เอ่อ อัพปราสาทของเราได้นะครับ อัพปราสาทในนี้นะครับ ไหนวะ อัพปราสาทของเราได้นะครับ เนี่ยปราสาทกิลนะครับ
Test your strength here.
อัพตรงนี้ได้นะครับ พออัพแล้วนะครับ เราก็จะสามารถอัพข้างล่างได้นะครับ เนี่ยนะครับ อัพพวกนี้นะครับ ปราสาทขั้นเท่าไหร่นะครับ ก่อสร้างเข้าไปใช้ สองหมื่น อย่างเยอะนะครับ แล้วก็อัพพวกนี้นะ ห้าหมื่น นี่ครับ ก็จะได้ มันจะเป็น buff หลายๆอย่างนะครับนะครับ ไปดูข้อมูลนะมัน buff อะไรบ้าง ถ้าสมมติสร้างนี้นะก็จะได้สามารถตรวจสอบได้เฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ก่อสร้างเสร็จแล้วมันจะเป็น buff นะครับ แป๊บนึงดูก่อน โรงแรม สมาชิกกิลด์พักผ่อนได้ทุกวันช่วยให้คงสถานะที่ดีที่สุดไว้ buff ของโรงแรมแบ่งออกเป็นสามชนิดครับในหนึ่งวันสามารถรับ buff หนึ่งอย่างนะครับ มันก็จะได้ buff อะไรไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ โรงหล่อนะครับ ก็ได้ตีแรงขึ้นเลยนะ อาวุธน่าจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โรงหล่อนะครับ พวกนี้ใช้ก่อสร้างแพงมาก สองหมื่น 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 นะครับ โห อย่างแพงอะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็กำลังคิดไปไกลนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าก็ต้องอัพเลเวลให้เลเวลกิวเป็นเลเวลห้าก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับ ผมก็ไปโชว์ตัวผมก่อนมีแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วจะมาโชว์อีกทีนะครับ ผมก็ใช้ตัวหกดาวนะครับ ของตัวนี้ครับเอสปาด้านะมาอัพ ไม่อัพ ไม่อัพของในตัวอลิสผมนะครับ
Rest in peace.
ก็อัพของเดนโรสแหละนะครับ สองอันนี้แหละนะ เพราะว่าผมมีของเทพอยู่นะ
Oh my, you need some new items.
เนี่ยนะครับ มีดาบเทพนะครับ
But I also don't want to die here.
แต่ว่าผมไม่อยากใส่ เพราะว่า เอ่อเดนโรสผมมี critical แล้วไง ผมเลยไม่อยากใส่นะครับ แม่ก็ต้องมาใส่ให้อลิสแหละนะครับอลิสอลิสผมมีของไม่ดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอลิสผมดีนะ ของเนี่ยมีความเร็วนะครับ
Oh my,
เอ่อมีคีนะครับสอง อย่างนะแต่ไม่รู้จะเอาคีไปทำอะไรนะครับ
you need some new items.
อาจจะใส่ความเร็วสองอันนะครับ จะได้ใช้เวทบ่อยๆ ตีบ่อยๆนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ต้องคิดอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ ผมว่าพอแล้วแหละนะครับ วันนี้รู้สึกว่าอธิบายนานแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่จริงๆครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ กับผมกฤติสันนะครับ โอเคเอซินโอซิน what do you have นะครับ what question do you have นะครับ นี้มีคำถามอะไรนะครับ เห็นเอซินนะเป็นคนต่างชาติคนเดียวนะครับเอซิน what question do you have ทำไงให้โหดนะครับ เล่นไปเรื่อยนะครับ เจอกันใหม่นะครับพลพลนะครับ bye bye ครับ Lovely Girls นะครับโทปลาสมาจากไหนนะครับ มาจากเอ่อเนี่ยนะครับ เนื้อหาที่สามารถหาได้นะครับ ก็เล่นในหอคอย ประจนภัย เลื่อนขั้น ถอดอุปกรณ์ อ๋อใช้นะครับ เอ่อหาจากไหนนะครับ ปกติหาจาก quest ต่างๆนะครับ ผมได้จากอะไรวะ มันจะได้มากับรูบี้นะครับ ลืมแล้วนะครับว่าได้มาจากอะไร ไม่ค่อยได้นะครับ หายากนะ ประมาณว่า quest พวกนี้แหละนะครับ มันจะมี quest อันไหนอันหนึ่งนี่แหละมันจะมีนะครับ
Collect your reward, then proceed to the next quest.
Minecraft ละนะครับ วัน นี้คงนอนก่อนนะครับ Minecraft ผมไม่ไม่น่าจะเล่นแล้วแหละนะครับ เพราะเกมเยอะเหลือเกินนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชมนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่จริงๆนะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับเออซิน do you have any questions? Please ask me now. เล่นไปเรื่อยๆนะครับ LINE Rangers เดี๋ยวก็เก่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่จริงๆครับ and I will see you again ครับ in the next video นะครับ อย่าลืม subscribe like share นะครับ แล้วก็ไปเอ่อ log in ในเว็บผมนะ Khit TV นะครับ ถ้ายิ่งดูในเว็บผมยิ่งดีนะ ผมยิ่งชอบนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs>